เทศกาลสงกรานต์เข้าสู่วันที่ 3 นั้น สถิติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนก็เพิ่มขึ้น จนทำลายสถิติที่ผ่านมานะคะ จังหวัดต่างๆ ที่กำลังจัดงานฉลองสงกรานต์ปลอดเหล้านั้นก็มีการเข้มงวด กับการตรวจจับผู้ดื่มและผู้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่เล่นน้ำรวมทั้งผู้ที่ดื่มแล้วขับ เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุในปีนี้ด้วยค่ะ ติดตามจากคุณดารินคล่องอัคระในช่วงสงกรานต์ปลอดเหล้าปลอดภัยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่คนไทยชุ่มฉ่ำสนุกสนานไปกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่สถิติอุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลสงกรานต์วันที่ 2 ยังคงพุ่งสูงขึ้นอีกค่ะ แม้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั้นจำนวนครั้งที่เกิดจะน้อยลง แต่จำนวนผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนั้น มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนผู้เสียชีวิตทั่วประเทศที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้คือ 4 คนนะคะ ขณะที่ 7 วันอันตรายวันแรกนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 9 คนค่ะจำนวนอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะคะก็คือ 465 ครั้งค่ะ ลดลง 16 ครั้งนะคะ ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็เกือบ 500 คนค่ะ ลดลง 19 คนนะคะ เมื่อยอดอุบัติเหตุทางถนนนั้นยังไม่ดีขึ้นมากนัก ท้องถิ่นต่างๆ ที่กำลังจัดงานสงกรานต์จึงพยายามเร่งแก้ปัญหาด้วยวิธีการรูปแบบต่างๆ โดยมาตรการสำคัญก็คืองานสงกรานต์ปลอดเหล้าเราจะไปติดตามสถานการณ์จากทั้งจังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่นและกรุงเทพมหานครที่เร่งแก้ปัญหาอยู่ในขณะนี้ค่ะ
สงกรานต์ปลอดเหล้าที่บริเวณประตูท่าแพและรอบคูเมือง ความสนุกสนานเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงสายๆต่อเนื่องกันมาจนถึงช่วงเย็นค่ะ สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำคัญในการเล่นน้ำสงกรานต์เลยค่ะ ขณะที่เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ปลอดเหล้านะคะ ก็ยังคงมีให้เห็นอย่างประปรายค่ะ
ปีนี้เป็นอีกปีที่จังหวัดเชียงใหม่จัดสงกรานต์ปลอดเหล้า โดยเน้นย้ำว่าในพื้นที่เล่นน้ำบริเวณรอบคูเมือง ห้ามดื่มและห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาด แต่จากการลงพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่ เครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสสส ที่ร่วมการตรวจตาและเดินรณรงค์ให้สงกรานต์ครั้งนี้เป็นสงกรานต์ปลอดเหล้า ก็พบว่าร้านค้ารอบคูเมืองไม่มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่มีการซุกซ่อนไว้เพื่อดื่มค่ะ ซึ่งมีทั้งเหล้าที่ใส่ไว้ในกระบอกน้ำดื่มและเหล้าน้ำขาว หรือสุราท้องถิ่นชุมชนที่หมักเองซุกซ่อนไว้ ซึ่งหลังการตรวจพบก็มีการทำลาย พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการต่อไป การตรวจตาครั้งนี้นะคะยังพบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถกระบะที่ขับเข้ามาเล่นในพื้นที่ปลอดเหล้ารถกระบะคันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ซึ่งก็อ้างว่าไม่รู้ว่ามีการห้ามดื่มบนรถ ถนนห้วยแก้วเป็นอีกสถานที่ที่นิยมไปเล่นน้ำสงกรานต์เพราะที่นั่นไม่ได้กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดเหล้าส่งผลให้นักท่องเที่ยวซื้อและดื่มแอลกอฮอล์กันอย่างเสรี
ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จัดสงกรานต์ปลอดเหล้าเราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ รยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวก็คึกคักไม่แพ้จังหวัดอื่นๆนะคะขณะที่กิจกรรมการรณรงค์การงดขายแอลกอฮอล์บริเวณถนนข้าวเหนียวก็จะเน้นในรูปแบบของเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เนื่องจากถนนข้าวเหนียวเป็นถนนเล่นน้ำสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์จำนวนมากนะคะเทศบาลนครขอนแก่นจึงใช้มาตรการเข้มและรณรงค์การเล่นน้ำแบบสร้างสรรค์ค่ะซึ่งบริเวณทางเข้าถนนข้าวเหนียวก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเป็นหน่วยคัดกรองและสกัดจับผู้ที่นำแอลกอฮอล์เข้ามาภายในงานด้วยค่ะส่วนภายในงานนะคะก็จะมีจัดกิจกรรมรณรงค์การงดขายแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ภายในงานซึ่งก็จะมีเหล่ายมทูตนะคะคอยสังเกตพฤติกรรมผู้ที่มาเล่นน้ำถ้าใครมีพฤติกรรมเสี่ยงก็จะจับส่งตำรวจทันทีค่ะขณะนี้จังหวัดขอนแก่นมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนถึง4คนนะคะและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ8คนค่ะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรแต่สาเหตุการเมาสุราแล้วขับยังไม่ได้รับรายงานมาค่ะช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่กรุงเทพมหานครกันต่อค่ะ
สำหรับบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ในส่วนของกรุงเทพมหานครในปีนี้นะครับก็พบว่ายังคงคึกคักแต่หลายพื้นที่นั้นมีการรณรงค์ในเรื่องของพื้นที่สงกรานต์ปลอดเหล้าขึ้นมาครับ ในปีนี้ผู้จัดงานเทศกาลสงกรานต์หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ติดป้ายห้ามนำดินสอพองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่และมีการตรวจผู้มาเล่นน้ำสงกรานต์ทุกคนอย่างเข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าสถานที่นี้เป็น safety zone หรือพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่านอกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วผู้ที่ดื่มเหล้าและมีอาการเมาก็จะไม่อนุญาตให้เข้ามาเล่นสงกรานต์ในพื้นที่ส่วนบรรยากาศสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลตั้งด่านตรวจอย่างเข้มงวด ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดินสอพองและผู้ที่แต่งกายไม่เหมาะสมเข้ามาในพื้นที่ แต่จากการสำรวจของทีมข่าวไทย PBS พบว่า ร้านค้าภายในถนนข้าวสารยังคงขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับนักท่องเที่ยวตามปกติ ส่วนที่ถนนสีลมบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์คึกคักไม่แพ้กัน ทีมข่าวไทย PBS ลงสำรวจพื้นที่พบว่าผู้ค้าส่วนใหญ่ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาวางจำหน่ายแต่ยังมีผู้ประกอบการบางกลุ่มใช้วิธีถือป้ายหรือเขียนป้ายโฆษณาว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำหน่าย
แม้จะมีความพยายามแก้ปัญหากันอย่างเต็มที่นะคะ แต่เมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงเป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดถึง 18 ครั้งด้วยกันนะคะ รวมทั้งติดอันดับเสียชีวิตสูงสุดเช่นกันค่ะ หลายจังหวัดนั้นก็เสียชีวิตไป 3 คนนะคะ และก็บาดเจ็บสูงสุดนั้นอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รวมอุบัติเหตุ 2 วันที่ผ่านมานะคะ เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว 791 ครั้งค่ะ มีผู้บาดเจ็บนะคะ 838 คนค่ะ และเสียชีวิตนั้นรวม 101 คนนะคะ เพิ่มขึ้น 13 คนค่ะ กลุ่มสุ่มเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในเวลานี้นะคะ ก็คือกลุ่มเยาวชนที่มักขับรถจักรยานยนต์และดื่มสุราร่วมด้วยค่ะ การแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัว ชุมชนท้องถิ่นและทุกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยให้ยอดผู้เสียชีวิตที่เราจะต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ลดลงได้ค่ะ